สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ นี่สาวอังคารก็ได้ มาเบิ่งปลาซิวค่ะนี่ค่ะ ว่าสิมาจับปลาซิวค่ะ มีปลาซิวให้สาวอังคารจับบ่น้อนี่ค่ะ เอาสวิงมาค่ะ อุปกรณ์ เอาสวิงมาส่วนเบิ่งค่ะ สาวอังคารสิเอาสวิงมาส่วนค่ะ ส่วนไต่โพงหญ้าเด้อค่ะ สิมีบ่ โอ้มีแต่ปลาซิวน้อยค่ะ นี่ค่ะ มันมีด้วยค่ะแต่มีแต่ปลาซิวน้อย ขาวงามอยู่ด้วยค่ะ เอากันนะค่ะเพื่อได้เอาไปหมกกิน เพื่อได้หมกแมลงเนาะค่ะ ฟ้ามืดมาแล้วเด้อค่ะฟ้าฮ้องอยู่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะฟ้ามืดฟ้าครึ้มมาแล้วค่ะ จังว่าสาวอังคารมาสิรอเบิ่งฝนค่ะถ้าฝนมาถ้าได้ปลาค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ สาวอังคารสิจับปลาอีกค่ะจับปลาซิวส่วนเอาปลาซิวเนาะ ส่วนเอาปลาซิวอีกค่ะ เพื่อได้เอาไปหมกแมลงค่ะ งามอยู่เด้อค่ะคุณนะ เขาจนทานอยู่ค่ะ โอ้บาทนี้ได้หลายเติบอยู่จ้ะล่ะ ส่วนบาทนึงนะ สางท่านสอนกันค่ะ ส่วนเอาค่ะ โอ้มีแต่ขี้เหงื่อ ได้อยู่ค่ะแต่บ่หลายหลายแต่ขี้เหงื่อค่ะเดี๋ยวสิเลือกเอาค่ะ ได้กุ้งมาพร้อมเด้อค่ะกุ้งได้หลายตัวอยู่ค่ะเที่ยละหลายตัวอยู่ ปลาซิวหันตัวบ่ใหญ่เด้อค่ะ บ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังค่ะอันสาวอังคารสิเอาไปหมก ไอ้ที่เราไปเอาด่างเขียวมาอั่นว่าสิเฮ็ดใส่ เป็นคือลีนี่นะคะเฮ็ดน้อยๆ อืม นี่ค่ะได้อยู่ค่ะ ฟ้าก็ขึ้นมาแล้วเด้ค่ะ ฟ้ามืดตึ๊บมาเลยค่ะ อยากให้ฝนตกอยู่ค่ะสาวค่ะจะได้จับปลา ลงไปบ่ได้ค่ะ มันลึกตรงนี้ลึกค่ะ อู้ได้กุ้ง สามเทีละสามสี่ตัวนั่นล่ะค่ะ กุ้งน้อยค่ะ กุ้งฝอยค่ะ ที่เราลองเอาด่างเขียวมาใส่ลองเบิ่งค่ะ เอาด่างเขียวน้อยๆค่ะมาลองเบิ่งค่ะ หาเทื่อปลาเขาเนาะค่ะ เทื่อได้หมกค่ะ เทื่อปลาซิวเขาค่ะ ค่ะคุณนะคะเบิ่งฟ้าดูค่ะ ฟ้ามืดตึ๊บมาแล้วค่ะ ฟ้ามืดค่ะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลาซิวที่สาวอังคารได้มื้อนี้ค่ะก็ได้หมกนึงนี่ล่ะค่ะก็ถือว่าได้อยู่เนาะค่ะ ค่ะมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า